ค่ะวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก
ว่าจะไม่เอาไปเยอะนะ
ยี่สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ แต่เรายังไม่กินข้าวเราจะไปกินข้าวกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่สถานีบางซื่อค่ะ
ชัวร์
ทำแล้วทำแล้ว
ค่ะ แล้วเรากำลังจะไปไหนคะ
ไปลำปางค่ะ
เย้ ดีจังเลย
แค่นี้
สถานีตึงขบวนที่ห้าหนึ่งหนึ่ง ล่าช้าครับ คือแบบทุกคนจะไปหยิบกระเป๋าแล้วเฮ้ยจะมาแล้วรถล่าช้าอีกแล้วค่ะ
รับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางเขนหลักสี่ดอน
รู้สึกแออัดจังเลย
แออัดยัง ยืนได้อยู่
ติดน้ำนิดหน่อย แต่ตอนนี้เราแบบหน้าเราไม่สามารถออกสื่อได้ พระเจ้า ต้นอ่อน กิจกรรม Walk Rally นะคะ ก็คือจะเน้นการใช้เครื่องมือแล้วก็พาไปดูของจริงกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ตอนนี้เราไปไหนคะ
วันนี้เราเดินถ่ายรูปตามจุดค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่อำเภองาวค่ะ เพื่อนๆสงสัยกันใช่ไหมคะว่า นี่คือต้นอะไร ลองแพนไปรอบๆค่ะ นี่นะคะก็คือต้นสักนะคะที่ปลูกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย กว่าๆเนี่ยแหละ แต่ตอนนี้ค่ะ เพื่อนๆเราในกลุ่มเราก็กำลังจะเดินทางไปวางแปลงสำรวจนะคะ
เราได้จุดไหนคะ
เราได้จุดที่สามค่ะ Hot Village Sampling ค่ะ ตามไปดูกันเลย
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ เดินเข้ามาไกลมากค่ะ แล้วก็วนออกไป <laughs>
อยู่ในนี้
อ้าวช่วยด้วย
มึงพูดชอช้างให้ชัด
ชอช้าง
มันก็เลยต้องฝนพรำ ไม่งั้นมันอาจจะฝนแรงกว่านี้
ทำงานกลางสายฝน
ก็ดีนะครับอากาศเย็นสบายครับไม่ร้อนนะครับ
ฝึกคำนวณวิธีคำนวณว่าข้อมูลที่เราเก็บนี้นะ ถ้า error มากๆเราก็ไม่ทำไม่ใช้นะ งานอย่างที่บอก เรานะเพราะฉะนั้นยิ่งต่ำก็ยิ่งดีแสดงว่าข้อมูลเรามีคุณภาพนะเพราะฉะนั้น
อาจารย์คะหนูว่าต้องเปิดไฟหมดเลยมันจะได้กระจายกัน
เอาเปิดเปิดไฟทุกดวงเลย จะได้กระจาย
กลุ่มเก้าได้ห้วยท่าหกครับ
ดีใจเวอร์
กลุ่มห้าได้ห้วยเต้าสาม กลุ่มหนึ่งได้ห้วยเต้าสี่ครับ
เดี๋ยวขวัญหัวให้กูหน่อย
กลุ่มเจ็ดได้ห้วยเต้าหนึ่งครับ
กลุ่มแปดได้ห้วยเต้าสองครับ กลุ่มสามได้ห้วยทากสี่ครับ กลุ่มสองได้ห้วยทากสามครับ กลุ่มสิบได้ห้วยทากสองครับ
กลุ่มหกได้ห้วยทากหนึ่งครับ กลุ่มสี่ได้ห้วยทากห้าครับ
ฉลาดไหมคะ เป็นไงบ้างคะ
เขาเมื่อกี้เขาบอกว่ากลัวเพื่อนเหนื่อย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะคุณแท่ง
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับ ตอนนี้
เพอเจอร์
ดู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 
ดูอะไรอ่ะ
ไผ่อะไรนี้
สวัสดีค่ะแล้วเราอยู่ที่ไหนคะ
ที่ไหนวะ ยังไม่มั่นใจเลยกูตอนนี้
อ่าวันนี้เป็นวันที่สองของการเรียน Inventory นะคะ แล้วก็กำลังจะไปสอบกัน เย้ ความรู้สึกไหมคะ
รู้สึกดีค่ะ <laughs> จำต้นไม้ไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปลุ้นเอาข้างหน้าว่าจะเป็นยังไง
เป็นไงบ้างน้องพลอย
ชิวๆค่ะ
ชิวมาก
บาย
ไม่ได้จำอะไรมาเลยจ้า
ไม่ได้จำ
ไม่ได้จำอะไรมาเลย
อาจารย์บอกว่า ชิว
อาจารย์บอกว่า สิบห้าต้นก็ไม่ใช่ว่าจะต้องสิบห้าชนิด
สามชนิดก็ได้
อาจจะสามชนิดก็ได้
ๆ เป็นสักทั้งหมดอะไรอย่างนี้ก็จะดีไปนะคะ
พูดเลยรอบนี้ตอบได้แค่ต้นสัก <laughs>